สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพามาดูต้นทุเรียนนะครับ จะบันทึกไว้นะครับว่า จะปลูกรอดไม่รอดครับ หลังจากที่เราปลูกไปหลายรอบนะครับ ก็ได้ไปศึกษาจากลุงหนวดนะครับ วันนี้ก็ลองซื้อจากลุงหนวดมา 11 ต้นครับลองมาปลูกดูครับผมเพิ่งปลูกได้ 1 อาทิตย์ครับ พื้นที่หลักตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ถมข้างล่างจะเป็นดินเหนียว แล้วก็มีดินดี ถมสูงมาสักคืบหนึ่งนะครับ ก็ เราก็จะปลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นกระท่อมนะครับที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ ต้นสูงกระท่อมประมาณ 4 เดือนแล้วครับผมต้นสูงแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลุ้นนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ตัดอะไรออกนะครับ ระหว่างตัดทุเรียนกับตัดต้นกระท่อมนะครับรอดูครับ ถ้าทุเรียนเกิดนะครับ กระท่อมอาจจะโดนตัดนะครับ แต่ถ้าทุเรียนไม่เกิดนะครับ กระท่อมก็ได้จองพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะมาดูครับ หลังจากที่ปลูกได้1 อาทิตย์นะครับ การตอบสนองของต้นนะครับก็ ยังดีนะครับผมยังไม่มี พฤติกรรมที่ว่าส่อไปในทาง ที่ว่าจะไม่เกิดนะครับ ใบก็นี่ฮะส่วนยอดเขาก็จะ คล้ายๆ เหมือนกำลังจะแตกอยู่ครับผม นี่ฮะ ของผมไม่ได้ขุดดินนะครับ ผมก็คือจะเอาดินนะครับนี่ครับขุดมาแล้วก็เอามาโปะ นะครับให้สูงอีกนิดหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็คือเอาต้นทุเรียนมาวางนะครับ แล้วก็เอาดินมาถมนะครับ ซึ่งอาการปลูกทุเรียนของผมนะครับ ผมก็จะ ตัด ในส่วนของรากขดนะครับ ตัดก้นถุงเลยนะครับ แล้วก็ดูว่ามีรากขดไหม หลายคนจะแนะนำมาว่ารากขดต้องตัดนะครับ ถ้างั้นทุเรียนไม่โตนะครับ ก็เลยทำการตัดรากขดนะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้าจะมีให้ดูนะครับ ตัดรากขดนะครับ แล้วก็เอามาลงนะครับ ดินตัวนี้นะครับ ผมก็จะผสมกับ ปุ๋ยหมักนะครับ ที่ทำเองนะครับ ปุ๋ยหมักประมาณ 3 เดือนครับ เอามาผสมกับดินนะครับ แล้วก็เอามาโปะข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่มูลวัวเม็ดนะครับ ที่เห็นดำๆนี้นะครับ ก็จะเป็นมูลวัวเม็ดนะครับ อันนี้ก็คือเราทำเองนะครับ หมักมา 3 เดือนกว่านะครับ เป็นหมักธาตุอาหารหลายอย่างครับ หมักแกลบดำหมักรำอะไรต่างๆนะครับ นะฮะ ก็จะใช้ทั้งรองพื้นทั้งใช้ทั้งหว่านบริเวณข้างบนด้วยนะครับสลับมูลวัวเม็ดนะครับ ต้นนี้ซื้อจากลุงหนวดนะครับ ผม อยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับลุงหนวดแกจะให้ความรู้ดีนะครับสำหรับใครที่ไปซื้อนะครับ ผมต้นนี้ซื้อมาต้นละ85 บาทนะครับ ดูครับทรงต้นสวยงามเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะตามนี้เลยนะครับ มาดูต้นอื่นนะครับ อันนี้ผมก็ลงกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ ของสวนบุญธรรมกล้วยหอมนะครับ ซื้อมาปลูกเพิ่งลงนะครับ ผม มาดูต้นนี้นะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ กำลังตอบสนองได้สวยงามเหมือนกันนะครับ ยังไม่มีเป็นอะไรนะครับรอดูระยะยาวเดี๋ยวผมอัพดูให้เรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็จะลงให้ดูทุกเดือนนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมฉีด ฮอร์โมนนะครับอันนี้ผมฉีด นะครับ ตัว เดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ ฉีดมา2รอบแล้วครับผม ฉีดมา2รอบนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวในส่วนของตัวปรับสภาพดินระเบิดรากอะไรต่างๆทำให้ดินร่วนซุยไปรอบหนึ่งนะครับ รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับรอดูยอดตัวนี้นะครับนี่ฮะ กำลังจะแตกออกนะครับรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย รอดูว่ามันจะแตกไหม นะครับรอลุ้นเดี๋ยวให้ดูทุกๆเดือนนะครับ เนาะอันนี้ต้นที่2ครับผม มาดูต้นที่3นะครับ นี่ฮะ ต้นที่3นะครับ ภาพก็ อย่างนี้เลยนะครับส่วนตัวเนี้ยผมก็จะใช้ในส่วนของสแลนนะครับ ในการทำร่มให้เขานะครับเพราะว่า ต้นพืชพี่เลี้ยงผมยังไม่โตนะครับ ก็ใช้สแลนไปก่อน นะครับแล้วก็ผมจะใช้ไม้ค้ำนะครับเนี่ยไม้ค้ำต้นทุเรียนไว้นะครับเวลาลมแรงๆมานะครับมันจะโยกเยกนะครับ นี่ฮะ ต้นที่3มาดูต้นที่4นะครับ มาดูต้นที่4นี่เลยครับผม โอ้นี่แตกยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ แตกใบอ่อนแล้วครับนี่โอ้โหนี่แตกใบอ่อนแล้วครับทุเรียนครับ แตกใบอ่อนไปแล้วนะครับ เนี่ยถ้าแตกใบอ่อนได้คือทุเรียนเรากำลังที่จะเจริญเติบโตกำลังที่จะเดินนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีครับนี่ ตรงนี้ก็มีครับผม ตรงนี้กำลังแตกครับผม โอ้เนี่ย มาดูครับจะได้กินทุเรียนหรือได้กินกระท่อมนะครับ ต้นที่4แล้วต่อไปต้นที่5ครับ มาดูต้นที่5ครับผม เนี่ย ต้นที่5นะครับก็ ยังเหมือนเดิมครับผมยังไม่ตายครับผม มาดูต้นต่อไปต้นที่6ครับ นี่ครับผม ก็ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ย มาดูต้นที่7ของเรานะครับ นี่เลยนะครับผม ก็รอลุ้นใบอ่อนนะครับว่ามันจะแตกไหมนี่ในใบอ่อนตรงนี้นะครับยอดครับ มาดูต้นที่8นะครับไอ้ต้นที่8เนาะนี่ต้นนี้ ก็ยังสวยงามครับผม ต้นที่9ต้นที่9นี้กำลังสวยงามครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยใบ ตรงยอดตอนนี้กำลังจะแตกแล้วครับนี่ ใบกำลังจะแตกแล้วยอดนะครับ กำลังแตกนะครับ นี่ฮะ ต้นที่10ต่อมาครับ นี่เลยนี่ครับ ยอดเริ่มแตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ยอดเริ่มแตกแล้วนะครับ เนี่ย ยอดเริ่มแตก ใบนี้ก็เพิ่งแตกนะครับนี่เพิ่งแตกครับใบอ่อนนะครับ อันนี้ก็ กำลังจะ แตกออกมาครับใบอ่อนนะครับ เนี่ย กำลังนี่ครับใบข้างนี้กำลังออกมาครับ นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ยังไม่ทำสแลนครับผม ยังไม่ทำสแลนนะครับ ส่วนต้นนี้มันก็จะ ออกมาโค้งมางี้หน่อยครับแล้วก็ขึ้นตรงนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เจอน่าจะแมลงกินใบนะครับ นี่ฮะมาลุ้นว่าจะแตกยอดไหมมาลุ้นกันนะครับอันนี้ยังไม่ใช้ไม้ค้ำนะครับผมเดี๋ยวจะทำนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเราปลูกระยะชิดนะครับ สุรินทร์นะครับ ในเขตอำเภอลำดวน คนจะปลูกแล้วไม่ค่อยเกิดนะครับ ปลูกทุเรียนเราไม่ค่อยเกิดน้อยคนนะที่จะปลูกได้นะครับ ฉะนั้นผมไม่ยึดติดนะว่าเฮ้ยจะต้องปลูกระยะ7x7 8x8 นะครับ ผมไม่ยึดติดนะครับ อันนี้ผม จากต้นนี้มาต้นนี้คือประมาณ3 เมตรนะครับ จากต้นนู้นมาต้นนู้นก็2 เมตรกว่า นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆเสาไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมไม่ได้คิดกังวลเรื่องนั้นนะครับขอให้ปลูกให้รอดก่อนนะครับขอให้ปลูกให้รอดก่อน นะครับเพราะว่าแถวนี้นี่คนจะปลูกทุเรียนไม่เกิดนะครับปลูกแล้วตายนะครับ นี่ฮะ รอดูผลนะครับ ผลสรุปว่าจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงรอดูยอดอ่อนต่างๆที่ผมให้ดูนะครับอีก1 เดือนผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเรามาวัดกันดูว่าต้นกระท่อมกับต้นทุเรียนอันไหนจะอยู่อันไหนจะไปนะครับ ระหว่างพื้นที่ตรงนี้นะครับ เรามีประสบการณ์แล้วครับผมไปถ่ายมาหลายสวนแล้วก็มีประสบการณ์เบื้องต้นนะครับ ก็ นะครับเอามาลองปฏิบัติดูนะครับเผื่อจะได้เป็นทุเรียน สวนทุเรียนนะครับของอำเภอลำดวนนะครับผม ไม่ลองไม่รู้ครับผม อันนี้ผมจะรดน้ำ นะครับรดน้ำเช้าเย็น นะครับเมื่อคืนฝนตกวันนี้เลยไม่ได้รดนะครับเมื่อคืนฝนตกเลยไม่ได้รดนะครับทุเรียนต้องการน้ำนะครับต้องการน้ำขาดน้ำไม่ได้เลย ถ้าอาการที่ทุเรียนขาดน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบปลายใบมันไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้คือขาดน้ำนะครับฉะนั้นต้องให้รดน้ำให้เพียงพอนะครับ รดน้ำให้เพียงพอปุ๋ยผมให้ นะครับประมาณ 7-10 วันให้ครั้งหนึ่งนะครับ ทางใบทางดินทางรากนะครับให้ผสมสลับกันนะครับ ในส่วนของ หญ้านะครับเราจะทำการตัดเอานะเราจะไม่ถอนเนาะแต่ถ้าช่วงเล็กนี้สามารถถอนได้เพราะว่ารากมันยังไม่ลงนะครับ รากจะลงเดินไม่เดินให้ดูที่ยอดนะครับผมให้ดูที่ยอด ให้ดูที่การแตกใบใหม่นะครับถ้าใบมันแตกนะครับ ถ้าใบเนี่ยยอดมันแตกมานะครับแปลว่ารากมันเริ่มเดินนะครับผมสามารถที่จะให้ สามารถที่จะถ้าเดินแล้วไม่ควรที่จะถอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรากมันจะไปกระทบกระเทือนนั่นเองนะครับ เนาะก็สำหรับ สแลนนะผมก็จะพางไว้ก่อนนะครับสัก2 เดือนนะครับ2 เดือน 3 เดือนให้ต้นก็ตั้งตัวได้ก่อนนะครับเราก็จะเอาสแลนออกนะครับก็อยากให้ทุกคนมาลุ้นกับผมนะครับว่าทุเรียน11ต้นนะครับเราลงไปแล้วมันจะรอดกี่ต้นนะครับ ก่อนหน้านั้นผมลงไปก็ตายหมดนะครับลงที่อื่นนะครับตรงนี้ยังไม่เคยลงนะครับ เนื่องจากที่เราลงประสบการณ์1คือเราไม่ได้รดน้ำทุกวัน2เราปลูกแล้วไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่พอนี้เราก็พอรู้เบื้องต้นนะครับก็ลองดูนะครับเนาะมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับก็ต้องลองดูนะครับผม มาลองดูนะครับช่วงนี้ผมจะพยายามให้ปุ๋ย ตลอดนะครับให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ มาดูกันนะครับผมก็สามารถมาแชร์ความรู้ด้วยกันได้ครับผมแลกเปลี่ยนด้วยกันได้นะครับ แชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ บางคนก็ไม่บอกวิธีการปลูกนะครับกลัวห่วงกลัวปลูกได้นะครับเนาะ ถึงทุเรียนอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ก็แล้วแต่นะครับเราก็อยากที่จะปลูกไว้กินเองในบ้านเองนะครับมันก็เป็นความภูมิใจถ้าเราปลูกแล้วมันติดผลนั่นเองนะครับ รอดูนะครับ เหมือนที่ผมไปถ่ายได้ลุงหนวดนะครับลุงปลูกได้11 เดือนต้นสูง 2 เมตรกว่าบางคนก็ไม่เชื่อนะครับเนาะผมก็อยากถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ อ่ะดูนะครับ ลงปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับผมมันยังมี อีกยาวครับทุเรียนครับเนาะมันยังอีกยาวนะครับ มันพร้อมตายตลอดทุกเมื่อนะครับฉะนั้นมันต้องดูทุกวันดูแลตลอดทุเรียนนั่นเองนะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ